ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หกร้อยสิบเอ็ดในดินแดนโบราณแห่งนี้พื้นดินก็แตกราวกับที่นี่ได้ผ่านการต่อสู้โชกโชนกระทั่งสุดขอบฟ้าก็ขาดลุ่งลิ่งบนพื้นดินแตกสลายมีภูเขาสีแดงเข้มตั้งอยู่อย่างเงียบๆซึ่งปล่อยกลิ่นอายโบราณและอมตะออกมาช่างให้ความรู้สึกลึกลับ และบนภูเขาสีแดงนั้นก็มีร่างคนสามคนนั่งอยู่บนแท่น ทั้งสามคอยระวังกันและกัน พวกเขาก็คือมั่วเหอโหยเยี่ยชิงและทั่วป่าช่าง เห็นชัดว่าพวกเขาผ่านรอบคัดออกมาถึงชั้นสุดท้ายแล้ว ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าผลจะเป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ที่พวกเจ้าสองคนมาถึงที่นี่ได้ มั่วเหอโหยพูดต่อว่าในบรรดาร้อยกว่าคนมีเพียงเจ้าสามคนเท่านั้นที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ข้าได้ เยี่ยชิงและทั่วป่าช่างก็รู้ว่าบุคคลที่สามที่มั่วเหอโหยพูดถึงก็คือซือรวบ ถ้างั้นต้องขอขอบคุณที่ให้ความคาดหวังสูงกับเรานะ เยี่ยชิงกระชับหอกเสียงหัวเราะดังขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร สำหรับทั่วป่าช่างกับนิ่งไม่มีการแสดงออกใดๆแต่ซือรวบยังไม่มาถึงที่นี่เขาต้องเจอกับศัตรูที่น่ากลัวแน่ เยี่ยชิงเนี่ยสังเกตว่าจอมยุทธคนที่สี่ยังไม่ปรากฏก็พอจะเดาได้ ต้องเป็นมู่เฉินคนนั้นแน่ ทั่วป่าช่างก็พูดเสริมพวกเขาทราบข้อมูลของมู่เฉินดีและรู้ว่าบุคคลผู้นี้อยู่ในอันดับจี้ตามหลังพวกเขามีพลังต่อสู้ที่น่ากลัวมาก แม้ว่ามู่เฉินจะมีความสามารถแต่ยังขาดหลายส่วนที่จะชนะซือรั่วได้ เขาเคยเห็นฝีมือการต่อสู้มู่เฉินมาแล้วแม้อีกฝ่ายจะทรงพลังแต่เขาไม่รู้สึกว่ามู่เฉินจะชนะซือรั่วได้ แม้ว่าเยี่ยชิงกับทั่วป่าช่างจะระวังแต่ยังพยักหน้าเห็นด้วยเนื่องจากพวกเขาตระหนักดีถึงความสามารถของซือรั่วแม้กระทั่งตัวพวกเขาก็ยังไม่มั่นใจในการเอาชนะอีกฝ่ายแม้ตัวมู่เฉินจะมีความสามารถแต่ด้วยขุมพลังขั้นหลิงระยะกลางก็น่าจะไม่สามารถเอาชนะซือรวบที่อยู่ระดับเดียวกับพวกเขาได้เมื่อสิ้นสุดเสียงพูดคุยมิติก็แปรปรวน ทั้งสามก็มองไปทันที ภายใต้การจ้องมองมิติบิดเบี้ยวปรากฏคนผู้หนึ่ง ทั้งสามมองไปยังคนมาใหม่นั้นก่อนรอยยิ้มบนใบหน้าของมั่วเหอโหยจะเปลี่ยนไปแม้แต่เยี่ยชิงและทัวป่าช่าง ก็มีอาการตกใจ คนที่มาใหม่ก็คือมู่เฉินเขามองมั่วเหอโหยเยี่ยชิงและทั่วป่าช่าง ก่อนที่จะถอยออกไปในระยะปลอดภัย เจ้าเอาชนะซือรั่วได้หรือ มั่วเหอโหยเนี่ยถามขึ้น แปลกตรงไหนกันเฮ้น่าสนใจดีนี่ดูเหมือนตัวข้าจะประเมินเจ้าต่ำอยู่ตลอดเวลา เขาเนี่ยมีรอยยิ้มขี้เล่นเขาไม่ชอบความรู้สึกของสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม ตัวมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจแต่มองภูเขาสีแดงนั้นเขาสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูด และสมีอมตะที่เปล่งออกมาจากภูเขาลูกนั้นเหมือนกับร่างเทพสุริยะนิรันดร์ทุกประการและนั่นท้ายหัวใจเขาเต้นแรงร่างมหาเทพนิรันดร์ในตำนานซ่อนอยู่ในภูเขาลูกนั้นหรือ เจ้าเดาถูกแล้ว ร่างมหาเทพนิรันดร์น่าจะอยู่ในภูเขาลูกนั้น เยี่ยชิงพูดขึ้น เมื่อเยี่ยชิงพูดภูเขาสีแดงก็สั่นสะท้าน รอยแตกขนาดยักษ์ก็แตกออกและกระจายออกราวกับภูเขาไฟ แยกออกจากกัน รอยแยกเหล่านั้นเป็นรัศมีอมตะที่ไม่อาจบรรยายได้ นั่นเป็นความอมตะที่แท้จริง แม้ว่าสวรรค์และโลก จะแตกสลาย มันก็ยังคงอยู่ต่อไป รัศมีทองคำเปล่งประกายจากเบื้องหลังมู่เฉิน มั่วเหอโหยเยี่ยชิงทั่วป่าช่างร่างเทพสุริยะนิรันดร์ของพวกเขาถูกปลดปล่อยออกมาโดยไม่ได้ควบคุมราวกับว่าพวกมันรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ทรงพลังมากสายตามู่เฉินนั้นเริ่มเดือดพล่านเมื่อมองภูเขาลูกนั้น เขาสัมผัสได้อย่างคลุมเครือ ว่าภูเขาแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ร่างมหาเทพนิรันดร์ก็จะถือกำเนิดขึ้นแต่เมื่อหัวใจเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาเขาสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็น ทันใดนั้นเขาก็หมุนเวียนขึ้นหลิง มองไปยังมั่วเหอโหย ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกถึงความเป็นศัตรูของเยี่ยชิงและทั่วป่าช่าง เนื่องจากร่างมหาเทพนิรันดร์กำลังจะปรากฏแต่มีเพียงหนึ่งเดียวในพวกเขาที่จะได้รับ ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์ไป มั่วเหอโหยนั้น ก็มองออกไปและพูดว่าเราไม่ควรจะลดจำนวนคู่แข่งลงก่อนที่ร่างมหาเทพนิรันดร์จะปรากฏหรือ ทั้งสามคนก็มองหน้ากันและถามว่าเจ้าต้องการอย่างไร มั่วเหอโหยนั้นก็พูดว่าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มและกำจัดคู่ต่อสู้ของเรา ขณะพูดสายตาเขามองมู่เฉินชัดว่าเขากำหนดตัวเป้าหมายแล้ว เยี่ยชิงบอกว่าเจดีไม่ได้ต้องการตัดใครออกแล้วซึ่งหมายความว่าทุกคนที่นี่มีคุณสมบัติที่จะได้เห็น มั่วเหอโหยก็บอกว่าแต่ข้าไม่ได้คิดในมุมเดียวกับเจ้าบรรยากาศบนแท่นก็เยือกเย็นเจตนาข้าก็พุ่งผ่านเยี่ยชิงทั่วป่าช่างก็มองไปยังมู่เฉินพวกเขารู้ว่ามั่วเหอโหยกำลังจ้องเล่นงานอีกฝ่ายและภายใต้สายตานั้นมู่เฉินก็ถามว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจมากใช่ไหมในการไล่ข้าออกไปก่อนที่ร่างมหาเทพนิรันดร์จะปรากฏตัว มั่วเหอโหยก็พูดว่าถ้าเจ้าคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติพอจะยืนต่อหน้าข้าเพราะเอาชนะซือรั่วได้เจ้าก็ไร้เดียงสาเกินไป ถ้าเจ้าอยากเล่นข้าเวลานะข้าจะเล่นด้วย รอยยิ้มก็ปรากฏข้ากลัวว่าเจ้าจะเล่นจนตัวเองตายนะสิมู่เฉินก็ยิ้ม ขยับตัวกลายเป็นแสงทะยานออกไป มองไปที่มู่เฉินมั่วเหอโยก็เคลื่อนไหวตามไป เย่ชิงก็ลังเล ก่อนที่หอกสีแดงนั้นจะชี้ไปทางทั่วป่าช่าง สิ่งที่เขาพูดถูกต้องมีเพียงคนเดียวที่จะได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์ ดังนั้นนี่จึงเป็นวิธีที่ดีสุดในการกำจัดคู่แข่งทั่วป่าช่างนั้นก็เห็นด้วยเขาก็ค่อยชักดาบหักออกมา เส้นผมนั้นผิวสวัย ข้าเองก็อยากลองทักษะหอกอสุราของพี่เยี่ยมานานแล้วหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังพวกเขาจะสู้กันอีกแล้วเมื่อเราผู้ชมเห็นภาพในกระจก ไฟแห่งการต่อสู้ก็ปรากฏเนื่องจากทั้งสี่เป็นตัวแทนของจอมยุทธที่แข็งแกร่งสุดในงานชุมนุมครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น มั่วเหอโหยเยี่ยชิงทั่วป่าช่างพวกเขามีชื่อเสียงมากแม้แต่มู่เฉินที่เพิ่งมีชื่อเสียงก็สามารถเอาชนะซือรั่วได้ ในเมื่อร่างมหาเทพนิรันดร์ใกล้จะปรากฏก็ถึงเวลาที่ทั้งสี่คน จะเปิดฉากการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ มั่วเหอโหยน่ารังเกียจนัก ใบหน้าของ ชิงเหยียนจิ้งนั้นเย็นชานางบอกได้เลยว่ามั่วเหอโหยเล็งเป้าที่ตัวมู่เฉินโดยเฉพาะมู่เฉินที่เพิ่งเสร็จศึกกับซือรวบกองทัพมังกรดำได้รับบาดเจ็บไม่สามารถออกรบได้มิฉะนั้นแม้แต่มั่วเหอโหยก็คงไม่กล้าเสี่ยงเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลไปลูกชายเจ้ามีกลยุทธ์หลากหลายพร้อมกับเล่ห์เหลี่ยมมากมายข้าไม่เชื่อว่ากองทัพมังกรดำเป็นไพ่ตายใบเดียวของเขาเจ้านั่นแหละเจ้าเร่ชิงเหยียนจิ้งพูดด้วยความไม่พอใจ แต่จากนั้นก็สงบแม้มู่เฉินจะใช้กองทัพมังกรดำไม่ได้แต่เขาต้องมีความมั่นใจในการต่อสู้แน่ มั่วเหอเทียนก็มองกระจกส่วนผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอก็มองมั่วเหอโหยและมู่เฉินเผชิญหน้ากันมู่เฉินยโสเกินไปไม่ต้องพูดถึงกองทัพมังกรดำได้รับบาดเจ็บหนัก แม้เขาจะมีมันในตอนนี้แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กับมั่วเหอโหย มั่วเหอเทียนก็บอกว่า มั่วเหอโหยทำได้ดีมากพวกเขาเห็นพ้องต้องกันเต็มที่ที่มั่วเหอโหยคิดกำจัดคู่แข่งก่อนร่างมหาเทพนิรันดร์จะปรากฏซึ่งจะดีมากถ้าสามารถกำจัดคู่แข่งทั้งสามได้กรณีนี้ร่างมหาเทพนิรันดร์ก็จะมีทางเลือกหนึ่งเดียวคือมั่วเหอโหยแต่เวลากระชั้นชิดข้าเกรงว่าร่างมหาเทพนิรันดร์จะปรากฏตัวขึ้นในเวลาไม่ถึงครึ่งการถูก มั่วเหอเทียนเนี่ยก็ยิ้มพร้อมมองการเผชิญหน้า เวลานั้นก็เกินพอแล้วที่มั่วเหอเทียนจะถีบเจ้าเด็กนั่นออกจากเจดีย์หวันกู่เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้ามู่เฉินและมั่วเหอโหยก็เผชิญหน้ากัน สายตาเย็นชาพร้อมจิตสังหารที่ฟาดฟันกันและกัน จนมิติบิดเบี้ยว มู่เฉินกระจายจิตสังหารที่มีต่อมั่วเหอโหยนั้นแบบไม่ไว้หน้า เนื่องจากอีกฝ่ายทำข้อตกลงกับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนห้าคน เพื่อบีบตำหนักมู่มิหนำซ้ำยังสร้างความเดือดร้อนให้ซึ่งนั่นเพียงพอสำหรับเขาจะจดบัญชีแค้นเอาไว้ นอกจากนี้มั่วเหอโหยก็มีเจตนาต้องการฆ่าตัวเขา เช่นเดียวกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องการแข่งขันร่างมหาเทพนิรันดร์เพียงแค่เรื่องบาดหมางระหว่างชิงเหยียนจิงกับเผ่ามั่วเหอก็เพียงพอทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่ปล่อยตัวเข้าไปทั้งสองคนต่างเนี่ยปรากฏจิตสังหาร เมื่อพบกันที่นี่ก็เป็นธรรมชาติที่พวกเขาไม่คิดจะปล่อยอีกฝ่ายไป ถ้าแกฉลาดก็ไสหัวออกจากเจดีย์หวันกู้เดี๋ยวนี้ มั่วเหอโยพูดขึ้น โดยที่เขาไม่มีความผันผวนใดๆ ค่อยพูดหลังได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์ก็แล้วกัน ข้ากลัวว่าแกจะไม่มีชีวิตอยู่ได้เห็นแบบนั้นน่ะสิ มั่วเหอโยถอนหายใจ อึดใจพายุคลื่นหลิงก็กวาดออกมาจากร่างกายและกลืนกินทั้งสวรรค์และโลกเมื่อรู้สึกถึงแรงกดดันนี้สายตามู่เฉินก็เริ่มเปลี่ยน มั่วเหอโหยสมกับเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งของชุมนุมนิรันดร์ครั้งนี้ความแข็งแกร่งของเขามากยิ่งกว่าซือรั่ว ชายคนนี้น่าจะอยู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะปลายสุดและมีคุณสมบัติพอจะเข้าสู่ขั้นเซิง ขณะคลื่นหลิงรุนแรงปรากฏร่างกายของมั่วเหอโหยก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในรัศมีก่อนร่างเขาจะกลายเป็นอัญมณี ซึ่งทำให้สวรรค์และโลกสั่นสะท้านเวลานี้เองคือหลิงในร่างกายมั่วเหอโหยก็ควบแน่นเพียงแค่กำปั้นก็บรรจุไปด้วยพลังทำลายล้างที่สามารถเทียบเคียงได้กับทักษะระดับเส้นธงขั้นสุดยอดที่ดำเนินการโดยจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะปลาย เมื่อมองไปที่แรงกดดันที่แผ่กระจายออกมาจากร่างกายของมั่วเหอโหย ใบหน้ามู่เฉินก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ก่อนเขาจะวาดตาประทับโดยไม่ลังเล ร่างรองทั้งสองก็ปรากฏออกมาสามหลวง ร่างทั้งสองพุ่งเข้าสู่ร่างกายมู่เฉินทำให้คลื่นหลิงเพิ่มขึ้น เขายังเปลี่ยนเป็นกายยาวหลิงเทียนจุน ซึ่งดูเหมือน จะทำมาจากเพชรไม่สามารถประมาทได้แกคิดว่าสามารถถมช่องว่างนี้โดยวิชาสาพิสูจน์ได้หรือ มั่วเหอโยนั้นยิ้ม ก่อนที่จะก้าวเท้าออกไปมิติก็พังทลายและปรากฏเบื้องหน้าพร้อมกับปล่อยหมัด แม้จะดูเหมือนการชกธรรมดาแต่มิติก็พังลงเมื่อเหวี่ยงหมัดไปแล้ว ซึ่งเป็นความหายนะแท้จริง มู่เฉินนั้นหมุนเวียนคลื่นหลิงในร่างกายจากนั้นก็ซัดกำปั้นออกไปเพื่อตอบโต้ เมื่อหมัดทั้งสองปะทะกันเสียงโลหะก็ดังพื้นที่รัศมีโดยรอบก็พังทลายลง เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพร้อมกับพายุเฮอริเคน มั่วเหอโหยไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่มู่เฉินถูกผลักกลับไปหลายพันจังเมื่อตัวมู่เฉินทรงตัวได้ก็มองไปที่กำปั้นตัวเองสามารถเห็นรอยแตกที่ถูกระงับจากกระบวนท่าเมื่อคู่ ตอนนี้แกรู้ซึ้งถึงช่องว่างระหว่างเราแล้วหรือยังเขาเยาะเย้ยมู่เฉินพร้อมกับไม่ให้เวลาอีกฝ่ายเขาปรากฏกำปั้นกลายเป็นปราการการภาพมายาห่อคุ้มไปทางมู่เฉิน ตัวมู่เฉินก็มีท่าทีกังวลเลยกระตุ้นขึ้นหลิงออกมาและเหวี่ยงหมัดออกไปในสิบลมหายใจพวกเขาปะทะกันมากกว่าร้อยกระบวนท่าแต่มู่เฉินถูกผลักกลับไปในทุกครั้งของการปะทะกันเมื่อคนที่อยู่นอกเจดีย์เห็นภาพพวกเขาก็เข้าใจถึงช่องว่างพลังระหว่างทั้งสอง มู่เฉินโง่มากรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้กับมั่วเหออยู่โดยกายยาวหลิงเทียนจุนยังทำอีกใช่แต่ช่องว่างกว้างใหญ่เกินไปไม่ว่าจะมีทักษะอะไรก็ตาม ก็ว่างเปล่าต่อหน้ามั่วเหออยู่ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือดอีกครั้งมู่เฉินก็กระเด็นออกไปทำให้เกิดปากปองขนาดยักษ์ มั่วเหอโยก็ยืนกอดอกไอ้ยิงจอมโง่แกคิดว่าการเอาชนะซื่อรั่วโดยโชคนิดหน่อยจะสามารถทำอะไรข้าได้หรือดูเหมือนแกจะลืมขุมพลังของตัวเองไปแล้วไม่ว่าอย่างไรแกก็เป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นหลิงระยะกลางส่วนข้าอยู่ในขั้นเซียนระยะปลายสุดไปแล้ว ทุกคนที่นอกเจดีย์เห็นด้วยหากมู่เฉินใช้วิธีอื่นในการต่อสู้ ต่อให้ยังต้องเสียเปรียบแต่เขาจะไม่ถูกปราบปรามจนน่าอนาถแบบนี้ โดนมั่วเหอโยนั้นโจมตีเขาต้องได้รับบาดเจ็บแน่บางทีความสามารถในการต่อสู้อาจลดลง คราวนี้มู่เฉินจะหยุดลงที่นี่ในปากปล่องรัศมีหลิงค่อยๆลอยขึ้นก่อนร่างเงามู่เฉินจะปรากฏแต่ตอนนี้รัศมีรอบตัวหม่นหมองมาจนกายยาวหลิงเทียนจุนแสดงสัญญาณแตกออกเป็นเสียงแต่น่าแปลกใจที่ใบหน้าเขาไม่มีร่องรอยความพ่ายแพ้ใดๆมีแต่รอยยิ้มแกถูกตีจนเอ๋อไปแล้วหรือไง มู่เฉินก็บิดคอสลายความเจ็บปวด จากนั้นก็ยิ้มแม้ว่าแกจะหนักมือไปหน่อยแต่ข้าก็ยังต้องขอบคุณเมื่อได้ยินคำพูดนั้นมัวเหอโยก็ขมวดคิ้วการตอบสนองของมู่เฉินทำให้เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ ทว่ามู่เฉินไม่ได้สนใจมือเขาประสานเข้าด้วยกัน กายยาวหลิงเทียนจุนที่มืดสลัวก็เปล่งประกายพร้อมพลังงานหลิงหลั่งไหลออกจากร่างกาย ผู้ชมนอกเจดีย์ต่างมองฉากนี้ด้วยอาการตกตะลึงแม้จะเป็นการดูผ่านกระจกแต่ก็สัมผัสได้ว่าตัวมู่เฉินนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นเพียงสิบอารมณ์หายใจคือหลิงมู่เฉินก็เติบโต ขั้นหลิงระยะปลายในสุดบางคนก็อุทานเขาก้าวหน้าได้ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะหลังจากตกตะลึงไปแล้วก็เริ่มเข้าใจ ที่แท้เขาตั้งใจจะปะทะกับมั่วเหออยู่ด้วยกายยาวหลิงเทียนจุนเพื่อใช้แรงกดดันอีกฝ่ายบังคับตัวเองให้บรรลุ ทุกคนตกใจมากมู่เฉินโหดโดยแท้เขากล้าวางตัวเองไว้ในช่องแคบแห่งความสิ้นหวังเพื่อให้มีความก้าวหน้าขณะคือหลิงไร้ขอบเขตเพิ่มขึ้นก็ฟื้นฟูรอยแตกบนร่างกายทำให้เกิดรอยยิ้มเขารู้สึกพอใจถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นนี้สมาธิแบบปิดตายทำให้ร่างกายเขาเติบโตได้ขึ้นหลิงแต่เพราะการชำระและดูดซับมันช้าเลยทำให้ไม่บรรลุสักที แต่เมื่อเขาลงต่อสู้กับมั่วเหออยู่ที่เป็นภัยคุกคามก็ทำให้ร่างกายถูกกดดันและดูดซับคือหลิงบริสุทธิ์เร็วขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงสามารถบรรลุขุมพลังในช่วงเวลานี้ได้ เทียบกับความตกใจภายนอกใบหน้ามั่วเหอโยเขียวคล้ำขณะมองมู่เฉินที่แข็งแกร่งขึ้นตอนแรกเขารู้สึกว่ามู่เฉินโง่ที่ใช้กายยาวหลิงเทียนจุนปะทะกับเขาแต่ความเป็นจริงกลับตบหน้าเขาอีกครั้งนั่นเป็นเพราะมู่เฉินปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นแรงผลักดันเพื่อใช้ในการเปิดเผยศักยภาพตัวเอง ดีข้าประเมินแกต่ำไป แต่ข้าจะดูซิว่าแกจะทำอะไรได้ถึงจะบรรลุขั้นหลิงระยะปลายไปแล้วตัวมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจและไม่คิดจะพูดรัศมีทรงกฎ ก็กระจายออกมาจากศีรษะเจดีย์ผลึกใสตั้งตระหง่านอยู่บนขอบฟ้าก่อนตัวเจดีย์จะสั่นภาพเงาปีศาจทั้งแปดก็ขยับออกมาเมื่อเจอกับการเผชิญหน้าของคู่ต่อสู้อย่างมั่วเหออยู่มู่เฉินก็มีความคิดจะออมมือ และปลดปล่อยวิชาเจดีย์แปดองค์ พร้อมกับการเพิ่มขึ้นของขุมพลังพลังของเจดีย์แปดองค์ที่เขาสามารถนำออกมาได้ก็เพิ่มมากขึ้นในแง่ความสามารถไม่ได้อ่อนไปกว่าลวดลายจันหวนหกสิบแปดล้านลาย ปีศาจร้ายทั้งแปดยืนอยู่บนฟ้าความดุร้ายที่เล็ดลอดจากพวกมัน ทำให้มั่วเหยอยู่ต้องหดดวงตาเขารู้สึกว่าถูกคุกคามใหญ่หลวงมู่เฉินนั้นสร้างตาประทับเรียบร้อยคลื่นลูกหนึ่งก็กวาดออกมาหลังพลังงานหลิงทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนปีศาจทั้งแปดจะกลืนกิน เมื่อกินพลังเข้าไปปีศาจทั้งแปดก็ขยายตัวขึ้นพร้อมกับลวดลายปีศาจพุ่งผ่านเอิบอาบไปด้วยรัศมีรุนแรงพร้อมเสียงคำรามที่ท้ายแผ่นดินพิโรธบริเวณระหว่างคิ้วของปีศาจทั้งแปดเหมือนจะแตกราวกับเป็นดวงตาปีศาจที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างก่อนจะยิงออกมา พอกับความแข็งแกร่งมู่เฉินเพิ่มขึ้นเขาค่อยๆควบรวมรูปแบบการโจมตีของวิชาเจดีย์แปดองค์ได้ แสงทั้งแปดพุ่งลงมาจากดวงตาที่สามนั้น ก่อนจะรวมตัวกลายเป็นรังสีมรณะทะลุผ่านมิติ ทำให้มั่วเหอโยนั้นถึงกับตกใจ เสียงก็ดังขึ้น วิชาเจดีย์แปดองค์แสงเจดีย์มรณะโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ